คนพาเข้านะครับ
เบิกที่นี่ที่มึงกูนี่ไหม เออใช่ใช่ เบิกมาแล้วใช่ไหม กองเยอะไหมกองเยอะไหม
ขึ้นมาชั้นสี่นะครับ ออกมาก็จะเป็นโซนตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู ห้า นะครับ กล้อง อันนี้ก็เป็นที่นั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแอร์นะครับ มีแอร์ โอเคครับ ขอบคุณครับ กล้อง นี่ครับ มันก็จะมีจอแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ เป็นที่นั่งเนี้ย มีที่วางแก้วแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแอร์ข้างหลังนะครับ แล้วก็เก้าอี้มันจะเป็น พับ แล้วก็มีเบาะนะครับ นั่ง ค่อนข้างสบายนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้เขาให้ของที่ระลึกมาเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะครับ แล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วยนะครับ แล้วก็จะมี wristband ให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์แปะนะครับ ว่าเราอยู่โซนนี้นะครับ นี่ครับ ก็นั่งนี้นะครับ ก็ มุมมองก็โอเคนะครับ แล้วก็มี จอให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นโซนที่เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีคน ชอบขึ้นมานั่งนะครับ เขาก็ มาปรับใหม่นะครับ ในโซนนี้แอร์นี่ก็ ถือว่าถ้าเป็นหน้าร้อนนี่น่าช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเย็นเลยนะครับ ครับก็นี่คือโซน ดับเบิลยู ห้า นะครับ เดี๋ยว ดูนะครับว่ามันจะมีอาหารอะไรมาเสิร์ฟบ้างนะครับ ตอนดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูต่อครับ